ดาาทเ,เว้ยดิร้อ,อ,อ150ครับตอนนี้ได้บรับแานไ้อร่อยอ่เลยข้าวอร่อยแดงข้าง้า,า,าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทั้งหลายด,ดีดีรับทุกท่านนะครับสู่ ต้องเพ็นบ้า90ครับวันนี้เราพาทุกท่านมาเดินตลาดไทยช่วยไทยครับตลอดคนเดินอ,อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนเลยง่ายไม่เหลวันที่5มิถุนาเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าได้ข่าวว่า้องมีร้านหมูกระทะ3.9บาทสัตว์อยากลองป่ะไป ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเสียงอะไรวะเป้าหมายร้านหมูกระทะเหรอใช่ไหมอ๋อนร้านหมูกระทะที่มีเสียงมุกเรียกนี่เหรอไปลองไงหมูกระทะสามก้าทเป็ไนไงวะอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไป,ไปไปลองกันยากาศด้วย<ป>ชิวๆแบบญี่ปุ่น<ป>อันนี้39บาทอันนี้89บาทอันนี้150บาท เรก็ป็นกำรพงอือจจะลองอะไรดีกลองสาว่าเป็นยังไงได้เลยสามเก้า,า, 39, าใช่แต่ว่าร้อ้าสิบจะได้ทะเลด้วยใช่ร้อาสิบจะมีทะเลด้วย3ามกหนึ่ง่อนแต่คขาไม่ได้อยู่เป็นประจำเนะแต่บรรยากาศได้นะอ๋อจาเป็นโต้ย่ปุ่นนะนมากับดนะข,ขอบคุณค่ะ ดูอัน39บาบาทเท่านั้นยังสามสิบเก้างี้งนะ่ะได้เลยมั้งอะ่ะได้ผักได้วุ้นเส้นนี่นะจานเล็กแล้วก็มีมันหมูเนี่ยใส่เลยมันหมูสองชิ้นสามชิ้น,น,เ,น,นเนี่ยเนี่ยเยอะอยู่แล้วเนี่ยนี่สามสิบเก้าบาทเว้ยดีหนึ่งสองไปมา ก็เนจานนึงอ่ะลงเลยกียยก่ิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดขอเอามันถี9บา่ารบเนลินหลีได้เองเลยนะลงเลยนะเดี๋ยวลงเลยอยากรู้ว่ามันมีกี่ชิ้น39บาท มีชิ้นใหญ่เลยบหนึ่งสองชิ้นใหญ่กว่าเลยเป็นแบบใหญ่ใหญ่เนาะประมาณหกชิ้นนะทันน้ำแล้วห้าชิ้นแหละแล้วก็มีเศษเริ่ดแต่ชิ้นใหญ่อ่ะใช่ลงสั่งรอบๆมงานด้วยนะ เ<โ>ฮ<า>้ยมีช้างเหรอใช่อเนื้อช้าง9บาทที่ถุงเนี่39บาทประมาณเนี้ยก็คือแบบคือเหมือนเรากินพวกหมูกระเทียมเฮียมไปกินหมูเตี้ยนขี้อะไรนี่ิซุกี้กินเนี้ยดีเป็นซุกี้นะขเขาก็ให้เส้นให้ผัดเท่านี้นะแต่หมูไม่ได้เยอะนี้นะถือว่าคุ้มค่านะคนมากินแบบว่าเหมือนคือแบบอาหารจานเดียวอ่ะเพราะว่าแต่ตมันเป็นแบบ คนกินไม่เก่งแต่อยากกินหมูกระทะมันเจ๋งที่ะนเทาบาทอันนี้ลงรอบๆลงแม่งเลยิบเาทเดี๋ยวขอลองชิมน้ำจิ้มหน่อยไหนจิมออกถึงล้งส้มนะดูแล้วน่าจะคล้ายๆพวกน้ำจิ้มสุกี้บ้าน้ำจิ้มเปรี้ยวๆได้เลย หวานเปี้ยวเค็มอร่อยได้หวานตุมกล่อมนะแล้วเซ็นใหญ่19บาทเนี่ยแลานมีเซ็ตใหญ่ก็100บาท150เดี๋ยวจะลองเทียบๆใครอยากมากินก็มาตอนนี้เขาเปิดอยู่ที่บางซ่อนนะถึงวันที่เท่าไหร่นะถึงวันที่5้ห้ามิถุนาไห้าเดือนหน้าเยชิมมาซุปใหม่ซุปเขาอยู่ในหม้อ ข้าตรงอะน <Incred ibly S 2> ีน <Yeah. S 1> <O> ้ำซุปม okay, oh, okay, ีรสวะามานี้น้ำซุปนั้งจืดนะเออใช่เมีรสนะุปมีรสนี่น้ำซุปหมูครับพวกนี้ต้องรอกินแปสักพักงน่อยน้ำหมูน้ำนี่มันไหลยังไงแผสมเาแต่ถ้ามาตอนแรกมาไม่จืดผมว่โอเคเลยผมชอบที่กว่าค้าวตัได้เลยบา จริงนไม่คี่เลยนะในราคาสามสิบเก้าบาทที่นี่อะสามสิบเก้าอ่ะที่นี่ได้ได้หมูได้ผักได้น้ำจุ้มมาชมมากินอ่ะจิ้มจงเลไฟก็แล้วแต่เราผับเลยเนาะไฟอ่ะแล้วแต่เลยเร่งเรงได้เลยเอาเนะนเจ็บเกนเลยนะ กาชื่อร้านอะไรน้องชีนนงชน่น้องจินน้องจินหมูทะก็ลองไปดูใน Facebook ามาีเป็นเพื่อนเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเขาจะไปขายที่ไหนขลยยงัง,ต,งตามตลังตามจริงๆในเงี้งย,งยไม่ได้มีไม่ได้เช่าที่เหมือนหลักแหลมไปทำดูด้วยหมูทะแบบว่าลอยตัว หมวท่าลอยตัวเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเรียกมังยกยานไม่ใช่ผิวอินท่าไนม่ใช่ผิวอินนะเดียเอขาต้องแบบตัวญี่ปุ่นกินเสร็จปุ๊บก็เดินเล่นดูบรรยากาศตลาดที่เขาขายเพลินๆใกล้ละหมูใกล้สุกแล้วเดี๋ยวลองลองชิมหมูกับน้ำจิ้มดูโอ้มึงรีบไปเนี่ยร้อนสุกมัน เอาเค็มๆหน่อยไงคือถ้ากินกินคนเดียวอะเนาะกินคนเดียวเนี่ยอันนี้เยอะไม่อิ่มก็สั่งสองสองก็แปดสิบแปดสิบบาทแต่ว่าถ้าใครอยากแบบทะเลเนาะหมูขนานี้หมูมหาไม่บุูเป๊ะสองร้อยรูปบาทวันนี้กินไม่คุ้มอะราะว่าเราอยากกินนิดๆหน่อยๆอ่ะมาร้านนี้ได้บางทีกินสองชุดแบบแปดสิบบาทอยู่แล้วเราก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้กินเอาบุเอาคุ้มยกานว่า เราแคอยากกินบรรยากาศเออแค่อยากเขาบอกร้านนี้เขาไม่บังคับนะว่าต้องมากินน้ำที่ร้านเราถามมาแล้วแต่เขไม่ได้บังคับเลยนี่เราสั่งเองนะไม่ได้บังคับจริงใจดียิงช็อกโกแลตเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยนะน้ำจะออกก็คืน้ำเยอะอ้าวเนี่ยไม่ออกนี่เขาบริการเราดีมากเลยเพราะว่าเราใส่ตำรวสีแดงไม่ใช่ พอเราถือกล้องเอ้ยไม่ใช่บิการชุกพรอนคุณว่าปูเนชื่อน,นี้ติ๊กก็ได้แล้วเนาะแต่ว่าเรา,าเก็บเกมนิดนึงไม่ได้หิวว่ไาไม่รอไม่ได้หิ่ไม่รอม้านขอหน่อยกกไอยด้อร่อยนุ้ปาหะไอเดอมซุปเตี้ยให้นอนถ่กถือว่าดีนะถือว่าใส่ใจะที่น้ำเปล่าเออน้าเปล่าเนี่ี่ไม่น้ำเปล่า อมาลองนี้นะเล็กยไดอร่อยอรอเลยอร่อยอร่อยอิเขาก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันนะผูนะี่เขามีเอกลักษณ์านะ ไม่ใช่จิ้มขวดอ่ะไม่ใช่เขาจิ้มทำเองใช่เขาทำเองใช่หมาตึ้งในเซเว่นหรือว่าพวกนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่พันท้ายอ่ะไม่ใช่แอร์โร่เปล่าไม่ใช่อีกว่าเขาทำเองอร่อยอืออร่อยคุ้มอ่ะเอ้ยเอายังไงเดี๋ยวเอาร้อยห้าสิบมาลองไหมร้อยห้าสิบมาลองเนาะ เดี๋ยวเราเปียกเทียบไข่ขอร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบครับจานนี้มีมีพิเศษขึ้นมานะนี่อะไรเป็นไก่มีตับหมูมีปลาหมึกกรอบมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งเพิ่มอะไรเพิ่มเลยนะนี่อันนี้มีไข่ อันนี้มีไข่ด้วยเพิ่มไข่นะคะโอ้รอเลยเด็ดรค่ร้อยห้าสิบคุมนำมือนนี้เลยจ้าแปดเ้ามันมีปดเ้าีนะแต่เราก็ไม่ไหวแล้วแหมคุณที่ขายอันนี้ร้อยห้าสอันนี้สามเก้าตีละร้อยเก้าบาทดู รอก็จะตบบทิมสองคนนะก็ตกคนละร้อยอ่ะอิ่มพอดีไม่ยัดใช่อานชิมหนม่งแล้วนะชิมได้ยังคือทำไมเราชินได้เฉยดูว่าเนื้านุ่มมาก อร่อยย่างมาจุดๆเกมอ่ะทีน้ำจิ้มอร่อยว่ะตรงนั้นทีแล้วแบบว่าไม่หิวนะครับถ้าผมไม่หิวแล้วผมกินแล้วผมกอร่อยคือมันอร่อยจริงนะเจอร้านแบบหิวๆเลยแล้วยังไม่อร่อยอ่ะนอไม่เอาคลิปลงเลยดีว่ะเอ้ยถือว่าได้แบบดีเลยนะไม่ใช่ว่ากระโหลกกะลานะเพราะว่า ส่วนใหญ่อะขายก๊ามพวกขายข้าวจอนอะนะพ่อจะหลอกเหรออันนี้ผมมั่นใจอร่อยอร่อยรับรองตีบัยยมม่นนี่อยากทานบ้านเราเคยมากคือใส่มาจิ้มเลยจิ้มดีจริงนจิ้มสุดเฉพาะหมูนะพขากิ้เจียมน้ำอร่อยเลยอร่อเยอเลยอะเมื่อกี้เออแค่คือแบบกินสามคนได้อะคน,นะละเจ็ดสิบบาทใช่จิ้มไม่อั้นหมดก็ขอ วามบริการกันมาองทีมาเกาหลีอลทีมยากเกาหลีอวนต่้าะรอยตัวคือวันนึงเขาอาจจะแบบไปใกล้แถวบ้านมึงอะไรตตอนนี้มีตกใจมากเพราะว่าก่อนมาเรากินกินอะไรมาบ้างอ่ากิน๋วยเดี๋ยวบะหมี่แห้งไปหนึ่งก็ต่อด้วยแล้วมันไก่พิเศษอีกหนึ่ง แล้วก็กาแฟปั่นอีกแก้วขนมปังอีกสองแผ่นก็คือเยอะมากสำหรับมื้อนึงอ่ะเออแล้วดูดิมา,ดมากินได้อีกแล้วมากินได้อีกเลยแม่งยังดีอยู่เลยอย่ะเขาบอกอร่อยน,นี่เราไม่อร่อยหรอกอุตกระกับเขาอ้วนซะงั้นอร่อยอร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่ไม่อร่อยก็ไม่คลิปลงเลยจ้ะนี่คืออร่อยจริงไอ้เนี่ยอร่อยคุ้มค่าเนาะคุ้มค่าอร่อยแล้วคุ้มค่าดี เอาไปห้าดาวเลยแต่ถ้ามึงคิดว่ามึงเป็นคนแบบกินได้เยอะๆอ่ะก็ไปบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบนี่หน่อยเออกินแบบขำๆอะไรเงี้ยแล้วก็อิ่มด้วยไม่ได้ยัดอ่ะเออไม่เน้นยัดอ่ะแต่แต่ถ้าจุกเก้าศูนย์อ่ะบุฟเฟ่ต์หมูยหาเท่าไหร่แปดข้าวพิงแบบเยอะเคยเจอจุกหกเก้าอ่ะเออเออมีแข่งกันตอนนั้นอ่ะไอ้เนียแดงอิ่มเนี่ยยุคเราคบกันละเนาะ องไม่ดื่มสองร้อยนะคุณบอกมาเลยนได้อย่างเงี้ยเนี่ยถาดก็ยังใส่ไม่หมดเลยกินร้อยห้าสิบคนสองคนใช่การันตีอยู่นะแต่คิวจะแดกถนาดอ่ะเนี่ยแม่ถนัดนเธอถนัดดิได้หมดะตะตุ่มด้านขนาดนั้นนะพูดว่าไม่ถนัดไม่ใช่นะก่อนนั่งเล่นเกมก่อนบ้านไม่ได้มีโซฟานั่งเล่นเกมมานั่หก้าพื้น เธอกินได้อ่ะไม่บอกมาไปกินได้แล้วน่ากลัวมากไม่บอกไปกินได้หรือกินได้ไงเคิดเจอเงินไว้หมูกระทะสามสิบเก้าบาทที่หมูแพงน้ำมันแพงอ่ะนี้เราต้องแบบใช้แก๊สอ่ะใช่แล้วเขาไม่ค่าที่นะเออค่าที่เนี่ยเป็นหมื่นเพอะไรอย่างเงี้ย ทำไม่ผิดนะ39บาทจริงๆิงจะอิ่มแล้วเนี่ยเออเออมากยังเหลืออยู่เลยอ่ะเออโอ้น้ำซุปตอนนี้กำลังเด็ดเลยเพราะว่ามันมีเลือดจากตับไปผสมแล้วไงใช่ใช่แล้วไข่นะล้วนๆตอนนี้มีความเป็นน้ำตบนิดนึงอ่ะหมูแบบว่าแค่อยากกินนะเนาะเดินเข้ามาแบบนีส4่บาทด้เลยเพราะมึงไา่ยากกั้งเลยนะส0บบาทเองเออคือไม่ใช่เศษหมูอ่ะ เป็นชิ้นๆใหญ่ๆงั้ม่โตจะเต็มเลยโตจะเต็มเนาะไม่ไหวเนะใช่ติเโอ้ติดีเออบบมก้าร้สิบเป็นร้อยเก้าอ่ะเหลืออีกนเหลืออีกอ่ะไม่ไม่หมดเลยเขาบอกติมแล้วอ่ะติมเยี่ยม ในยุคนี้เนาะในยุคนี้ราคานี้รสชาตินี้บอกเลยน้องจินหมูกระทะมึงต้องแวะมาคำมา200อ่ะอิ่มกับเมียอ,อร่อยครับอร่อยเลยคำว่าอร่อยอ่ะเขาจะปากผมยากนะเพราะว่ามีคนเยอะมีขนแล้วมักตัวนะว่าหมูกระทะลอยตัวพร้ <c oughs> อมโยกย้าย, <c oughs> ยอ่ะดูแบบไม่รู้มันจะโยกย้ายไปไหนไม่ไหรครับไม่เป็นหลักไม่เป็นหลัก ก็ได้ฟิลนะนั่ง,งกนินกับผึ้งปูเสือบรรยากาศอากาศเย็น,น,ยนอะ่ะหูจะยอมแล้วดิอิ่มแล้วทำน,นี้พอแล้วทำไหนเนี่ยอ๋ออยากคุยกับห้อ,องร้านป่ะเดี๋ยวคุยเขาหน่อยก่อสวัสดีครับคนไหนเจ้าของร้านเนี่ยโอ้คนนี้เหรอสวัสดีครับน้องจินเหรอครับอ๋อสวัสดีครับคุณแม่เนอะอันนี้ขายขายมานานยังครับเนี่ยขายมาสิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าเห็นว่าร้านนี้จะย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวนี่ขายที่ขายที่นี่ถึงวันไหนครับเนี่ยขายที่นี่ถึงวันที่ห้าค่ะวันที่ห้านะแล้วต่อไปไปจะไปที่ไหนอ่ะไปที่ไหนยังไม่ทราบค่ะอ๋อก็คือเจ้าของงานยังไม่ได้บอกอ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราเราอยากติดตามเราอยากรู้ว่าไปขายที่ไหนต้องติดตามทางไหนอ่ะเพจเฟซบุ๊กใช่ไหมน้องจีนหมูกระทะก็ไปติดตามได้เลยนะรสชาติดีมากเลยครับผม คุ้มค่ามากเลย39ทํเาทำไมหึ่งขายราคาเนี้ยมันขายราคานี้มันทุกคนจะได้แปะล้อได้ไงคะเพราะว่าหมูทั้งธรรมดามันเป็นร้อยรอยู่แล้วเนาะใช่ีเด็ดยากกินอย่างงี้เราก็ขายได้เด็กอยากกินก็ขายให้ได้ใช่ไหมใช่ง้อยยากกินัมาดีเด็ดยากิอย่างี้เป็นร้อยแกก็ไม่มีัหาใช่เราก็อ่งนี็จะทานได้ดีครับ ดีมากเลยอ่ะแล้วรสชาติดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย,ย <c oughs> ขอบคุณครับขอไปติดตามกันนะนะเบสบุ๊ k เพจน้องจีนหนืนะฮะต้องหาร้านเขาใจดีเขาบอกว่าอยากให้แบบว่า <c oughs> เด็กๆ <c oughs> ได้กินอะไรเงี้ย39บาทเองเลยนะ บางทีเด็กเขารวมตังออกับเพื่อนเงี้ยร้ 100, 100, อยหกหร้อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีมันแพงเกินไปเด็กเขาไม่มีตังค์เขาเนี่นยอันนี้กูอิ่มมากเลยอ่ะเมี่อกินกับเมียแค่กูเยอะแค่ฮะยังไม่รู้เพราะอั้นเขาบอกยังไม่รู้เลยแต่ขายที่นี่ถึงวันที่ห้านะอยากจะกินก็นมาตลาดบางซ่อมนั่งรถไฟฟ้ามาแล้วหรือไม่อาหารที่จอดรถตรงตลาดแถวบีบซี<ส>อ่ะเออ ถานีรถไฟอ่ะไหนรถไฟฟ้าบางซ่อนอ่ะคลิปเราเอาอันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยเลยนีนนนเนนะ่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ยี่สิบเก้านะเดี๋ยวคืนนี้กลับไปนั่งตัดให้แล้วพรุ่งนี้ปล่อยให้เลยนะเฮ้ยลิงมาอร่อยยี่สิองดีโอเคอย่าลืมฝากติดต่อใครกดป้าด้วยนะ like กดกดไลค์กดแชร์ด้วยเอยเอเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวเมียไม่ยอมพามาทำคลิปนะไปละบ๊ายบาย